คลิปแม่ไล่น้ำแน่อุตส่าห์มาตะนองหานบรรดุอยู่ได้นี่บ่เป็นไก่ได้นี่
ส่งไปให้แม่ผู้ที่เพิ่นเปิดวิทยุ
เอาเปิดเลย
ไอ้ได้คลิปแม่ไล่น้ำแน่เหงือ
ฮะ
ด้วยเลยเนี่ยสิเอาอีกยุติ
มันถวายผู้
มันบ่มีเมืองพ่อดอกเว้ยมีแต่เมืองคน
เรียกคนละร้อย
ไม่ได้ก็ได้บ่ได้บาปเป็นกรรมเด้อ
มันบ่มีเมืองพ่อดอก
อายุมั่นขวัญยืนเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยแต่เนี่ยจะไล่ใดๆอย่ามากำกายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาปกครองรักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮาเด้อใหญ่เด้อ
ไม่ไล่สั่งไม่ไล่สั่งเสือตัวละจักบาท
โอ้ แขน
เนี่ย
บ่นี่
ตัวละร้อย
สกิน เอาคือถือแค่
ท้าวเวสสุวรรณโน
ตัวละร้อย
ส่งส่งส่งกัน
แท้บ่แท้มันก็อยู่ที่เฮาดอกใหญ่
ช่องทางการสั่งไปให้ได้ด้วย
ต้องทางการสร้าง
อ่าอายุมั่นขวัญยืน
โชว์เขาล้านเขาเลย
บอกพี่ใส่
สีบุเรื่อง ไอ้สร้างสีสมกับสีเขียวมาแจก
สิไปสั่งอันสิไปสั่งในการ
ได้เขาเขาต้องเขาเขาต้องไปเฮ็ดปั๊ม เราต้องไปเฮ็ดปั๊มจะกิน
เอา
เอาเปิด
อายุสุขะพลังอายุมั่นขวัญยืนหายจากความเจ็บความทุกข์อย่าสิได้ ให้มีแต่ความรวย
นางสนมเอ้ย มาเตรียมมันนั่นเด้อ
ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาอย่าเด่นหลายเด้อ
นางสนม
ถืออยู่ในสิงหานั่นไงเด้อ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 
แม่นวล เอามาเตรียมขัน ได้ค่ะพูด
รวยเด้อ
เอามาเตรียม
สิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดเด้อ กลับพร้อมบ่กลับตับแตกเจ้า
เปิดเสียงอีกแล้ว
มาเนี่ย
มาเตรียมขันหมากเตรียม
เตรียมไว้จังได
เดี๋ยวจะฟ้อนเสียงให้แม่อยู่เด้อเวลาเดินทางไปใส่มาใส่
สาธุสาธุกายวาจากิตังหังวัฏามิ
พุทธังเปิดพุทธัมมังเปิดพุทสังฆังเปิดพุทเปิดด้วยนะโมตัสสะภะคะวะเด้
สุตุมา กายวาจากิตังหังวัฏา
สิหาแนวคนน้ำหมากไว้ว่า
อลูกหลานผู้ขาวผู้ไล่
เทวาปูเชมิเอตัญญาจะมหาลาโภสุโภยะทังขันธปริตัง
ได้ผู้ช่วยรัศมีสามารถหัวของคน ต่างๆเด้อ
สุโตสุ
เฮ็ดทั้งหมากหาผู้เนี่ย
ปู่เก้านาคาธิบดี สาธุสาธุอัญเชิญมามื้อนี้มาเปิดทรัพย์สมบัติเปิด
หมากหาคำ เพิ่นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์
โชคลาภให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานถวายผลหมากรากไม้
จะไปนะยา
ถวายขันบายสีถวายพวงมาลัยถวาย
ผู้ไล่ภูเขานี่เพิ่นเป็นผู้ผู้ยา
น้ำสมน้ำเขียวน้ำแดงแล้วก็พวก
ผู้บอกกล่าวมา
ขันพญานาค
ผู้
เออมาถวายปู่มื้อนี้ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
ผู้ หาดอก คำหมากหาคำ
ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำร่ำรวยรวยขอให้เจริญเจริญทุกสิ่งทุกอย่างก้าวหน้าก้าวไกลก้าวทุกสิ่งทุกอย่างเด้อปู่เด้อขอให้ลูกหลาน
ว่าใช่แม่แม่น รวยรวยรวยเด้อทั้งลูกทั้งหลานนี่ อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนครับ
มั่งคั่งพูนผลโชคลาภมั่งมีสีสุขขอให้ จงประทานทรัพย์ทานสมบัติให้ลูกหลานรวยรวยรวยและรวยนะชาลิติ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 
ด้วยด้วย
สาธุสาธุสาธุ
ด้วยด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาเด้อยา ให้หายจากเป็นสนมสามสาว ของผู้ไล่ รวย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  อายุมันคนยิ่งเจ็บตรงไหนสิ่งใดก็ขอให้หายขาดปราศจากความทุกข์ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองไหลมาวนเวียนเหมือนดังสายน้ำเด้อยาเด้อ อายายไม่มานี่ โอ้ยายแอว อายุมั่นขวัญยืน
ยูทูบ
เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนก็ขอให้หายขอใช้บุญและกรรม
ลบกล้องมองไหนเนาะสิบ่ถือ
เป็นที่ตั้ง เพราะว่ายายไม่คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด
สะสมบุญเยอะๆเดี๋ยวก็
เออยายแอล ขอให้รวยๆเด้อปรารถนาสิ่งใดเชื่ออะไรได้แต่ให้เชื่อมั่นตัวเอง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เขางมง่ายแต่เราเป็นที่พึ่งเราเป็นมนุษย์ที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ รวยนะ เอาเด้อปากน้ำเด้อ
ก็ได้งมง่ายเจ้าค่ะ
ให้ ชอบสมรักปรารถนาทุกอย่างทุกประการขอใจยาก
นางอ่ะ นั่นมาจะมาป้อนเอา เอาข่อยบ่ให้ได้รถน้ำมนต์เทียฟ้อนบ่ได้ เอาไปคือสิ
ขอบริวารองค์กษัตริย์ ขององค์นาคาธิบดีทั้งเก้าในนามข้า เป็นผู้สืบทอดขององค์กษัตริย์องค์ต่อไป ขอให้มนุษย์ตนนี้ จงมีโชคลาภ ท่านจะมารับ รวยแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยให้อายุมั่นขวัญยืนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนก็ขอให้นาคราชปกปักรักษาซึ่งองค์ปู่ท้าววิรูปักษ์ ท่านรักษายานมนุษย์
ก่อนนั้นอุดมเพิ่นเคยเว้า มีนาคาเพิ่นมาอยู่หักษาคำว่าหน่วยแก้วหน่วยแก้วอยู่ภายผู้แม่นาที
กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกอย่างทุกอย่าง
ทางเดิมเดิมที่มีวิมานคำใต้ปราสาทว่าเฮือนเฮียนทินเมืองใสผู้ทองอยู่ทางเมืองลาว
โอ้ ความปรารถนาสิ่งใด บ่ว่าจะคิดสิ่งใด เงินไหลเงินทองให้ ทองร่ำรวยโชคลาภไหล
แม่นว่าอาณาจักรเฮาใกล้แค
พอเด้อ
แดนดินคำกว้างใหญ่ไผก็ย่อว่ายกยอมยกยอมยอม
คำเปิดคำคำเปิดคำคำเปิด
เรา
นั่งเป็นคุณเมืองเปิดวาสนา เปิดจิตจิตนิมิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษากายและจิตนี้
ส่วนเกิดศรัทธาบ่ทำทานพระโคดมผู้ยิ่งใหญ่
เป็นลูกหลานพญานาค เป็นลูกหลานของบรม
บาร มีละลืมได้
ต้องมีสติเป็นที่ตั้ง
ละลืมได้
เวลาท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย
ข้าวยังเดินมา กะ
กินอยู่แดนผู้กันทราธาตุพนมนั้นเด้อทานอุปถากดอกคำพรอีกนำเราพระสงฆ์ หมดเมืองเสด็จดอกขึ้นยัง ทางนครดอกลำควายส่วนพญานาคาไทย นาคาไทยสัจจา อธิษฐาน บังบอนที่สงบอาศัยสนเราได้แดนจำศีลอยู่บำเพ็ญเพียรดอกเกกันละพลาอยู่ อยู่ยาว ในวันนี้
เราสิถวายเอาทั้งสองอันจ้ะ
เอาแล้วน้ำเดี๋ยวเราอ่านว่าว่าให้เก็บก่อนเนาะ ก่อน ออกจาก ก่อนเนาะ
แก
ยามาบ่ยามาบ่ ยา มามามา อยากเห็นเราก่อนอยากเห็นเรารับ ให้เรารับต่อนี่เด้อปูเด้อ
เอา
ลงน้ำมันให้แน่แต้ม
เอออย่าเทียบ อยู่ดีมีแห้ง ขอให้ได้สิ่งนั้น เขาลำบากอะอย่าคิดว่าลำบากกับเรา แต่เมื่อถึงเวลา ไป
แจ้ง
เอาให้ถึงเลขแล้วมาเนี่ย ฮะ เอาให้ถึงเลขแล้วพอ เอาถึงเลข
ไปแม่บอกไปแม่
นะ เออแม่บายสีมาเนี่ย
แม่มาแม่
คำเปิดคำเปิดขังคำเปิด ขอให้ การ
เอานิมนต์ยาลง
ได้ให้
นะ
ให้ของท่าน ขอให้ท่าน มีแต่การเงินการงานเข้ามาอย่าได้ ขาดหายไหลน้ำขอให้มีโชคมีลาภ รวยรวยรวย เดี๋ยวขาดตลอดปลอดภัย รวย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 
อยากเกี่ยวหญ้ากัน
เอาไม่อยากขึ้นมาสอนกันอยู่วันนี้โอ้ยยายยายเตี้ยมีคู่แล้ว
แล้วยาง
ผู้ซ้ำกันเลยกับมันแม่นิดอ่ะ ยายยายยายได้เซียวแล้วซ้ำกันเลย ยายได้เซียวเราซ้ำกันเลย
คนเดียวกันป่ะ
เออซ้ำกันเลยแม่ยาย
ยายยายเท่าหันมานี่
หันหน้ามา
เอาละ
เอา
สีแดงยายเท่าขึ้น
สีแดงแรงฤทธิ์
สีแดงสวยขนาด
มาโกดลูกหลานร่ำสวยงาม สนทนาธรรมกับลูกหลานก็เด้อ ไปร่ำถวายปู่อีกเนาะ ปู่สิให้โชคให้ลาภลูกหลานสักคน
ปูสิให้โชคแล้วว่าสั้น
ให้ลูกให้หลาน
เพิ่นว่า สิสนทนาธรรมกับลูกกับหลานก่อน
ให้ปู่สนทนาธรรมสักก่อน นางสนม
ว่าจังไดปู่
บอกลูกบอกหลานไปสักก่อนจะไปเปิด
ปิดเสียงไปบอกเขา ปิดเสียงก่อนเด้อ
ปิดเสียงสักวันปูสิคุยน้ำลูกน้ำหลานก่อน
ปิดเสียงก่อนล่ะมิน ปู่สิคุยกับลูกกับหลานก่อนล่ะ
ให้ปิดเสียงไม่ได้ให้ปิดคอม
โอ้ย
อ่า มาเช้ามีแห้งเกี่ยวหมากเกี่ยวปูก่อนตุปู มีหมากสดให้ปู มีหมากสดสดให้เกี่ยว เพิ่นอนุญาตแล้วล่ะล่างเพิ่นก็ได้
ปูใช่มี ไม่ตัดชัดจัง โยนาคาขันธ
ปูสิสุโข
นางสนม วันนี้ลูกหลาน มาเปิดพิธีกรรมบวงสรวงถวายปู่ย่า เป็นบุญเหลือล้นบุญบารมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์สมบัติให้ ลูกหลานสุขุสุขคนจะมาวันนี้เด้อ
สาธุ
ปู่สิส่งค่าน้ำมันลูกหลานมามื้อนี้สิให้นำกันสู่คู่สู่คนอยู่
สา
ก็ดีใจแต่
ธุ
สา
ปู
ธุ
ลูกหลานมาหาปู่นั่นรับพรปู่เจ้า
คนละปูบ่ลำเอียงดอก ถือว่าทุกคนละปู
นางสนม
ใจดีกระดอ
ไปซองหน้าสนมใกล้แท้
ว่าจังได
มาให้บัดนี้ให้ได้มีเงินมีทองเด้อ
สาธุ
บ่แม่นว่าจำทิพย์ลงสางได้ป่วย ให้งวดวันหนึ่งให้เงินสิบเก้าบาทก็เอาบ่เป็นปึกหนาสาหู
เอางวดนี้เอา
บัดนี้ปู่สิให้ค่าน้ำมูกน้ำมันลูกหลาน
ปูเสียค่าน้ำมันจักบาท
มามื้อนี้มาบวงสรวงปู่สิให้คืนค่าผลไม้รากไม้ค่าบายศรีมาบวงสรวงถวายปู่ย่ามื้อนี้ปู่สิให้ลูกให้หลาน ให้ได้มีเงินมีทองได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อ
สา
ออกพรรษาลาพระเจ้าเลี้ยงปู่สิให้ให้ลูกให้หลานจนรวยสุขกันสุขผู้สุข
ธุ
โอ้ยสา
คน
สา
ผู้ใดมาหาปู่ปู่สิให้รวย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 นำกัน
ธุ บ่เห็นอาทิตย์เบี้ยก็สิเที่ยวมาหาปู่ดูๆนี่จ้ะ
อืมให้ลูกให้หลานมีเงินในกันสุขผู้สุขคน
มีเงินค่าน้ำมันแม่น
โอ้ยบ่เป็นแต่มีกำลังใจเถอะเนาะปู่เอ้ย
อืม อืมมื้อนี้
โอ้แต่ดีใจบ่แม่นเสียง
เครื่องบรรณาการมาถวายท่านปู่ท่านย่า อิ่มหนำสำราญเก่ากษัตริย์นาคาธิบดีมาทุกพระองค์มาอวยพรชัยให้ลูกให้หลานในมื้อนี้ลูกหลานขอรับพรนำเพิ่นด้วยเด้อ
สา
ขอนาคาธิบดี ขอเก่านาคากษัตริย์มามื้อนี้ ขออัญเชิญท่านปู่ ทุกพระองค์กษัตริย์เก่านาคา ปู่อนันตนาคราช ขอเสด็จมาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน องค์ที่สองปู่ พุทธชงนาคานาคราช มาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน องค์ที่สามองค์ปู่มุจลินนาคราช มาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน องค์ที่สี่ปู่ศรีสุโธนาคราช ปู่หิเอ องค์ที่ห้า องค์พญาศรีสัตนาคนาคาจงมาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน องค์ที่หก ปู่ดำแสนสลิจันทานาคราช มาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน องค์ที่เจ็ด องค์เพชรพัทรัตน์นาคราช มาอวยพรชัยให้ลูกให้หลานเด้อ องค์ที่แปด ปู่ ยัตสมัน นาคราช ขอให้ได้มาอวยพรชัยให้ลูกให้หลาน องค์ที่เก้า แก้วนาคาธิบดี จงมา อวยพรชัยให้ลูกให้หลาน ในมื้อนี้ ลูกหลานมามื้อนี้เป็นมื้อวันดี วันอัฐฤกษ์ฤกษ์งามยามมีเป็นวันที่ห้าชาวไทยเขาเรียกว่าวันทอง เป็นมือดี ลูกหลานมาบวงสรวงมื้อนี้ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวทุกสิ่งทุกอย่างก้าวทั้งหลายจงประสบพรความสำเร็จให้ลูกให้หลานทั้งปวงในมามื้อนี้เด้อ
สาธุถอน
อื ม
ถอนให้เด้อ
ลูกหลานจงมั่งมีสีสุข ให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ได้มีโชคมีลาภนำกันสู่ผู้สู่คนบ่นี้ปู่บ่มีหยังหลายดอก
ปูให้ปูเขียนให้เด้
ปู่สิเอาโชคเอาลาภให้ลูกให้หลาน
อ อืมให้ปูเขียนให้ลูกให้หลาน
อืม
เออเออ
เอากระดานมาให้ปู่
อ๋อนี่นี่นี่ปู
อืม
เอาสีแดงๆอันนี้ไง
อืม
นะปู
โอ้เขียนให้ลูกให้หลานเอาคักๆดูเน้นๆตัวเดียวคักๆดูงวดนี้
กระดาษ
อืม
ลูกหลานจะมาจุดถวาย
เอานี่ล่ะเอาเหล้าเอาน้อยล่ะไปก่อนค่า
อืม
เอาใส่บุญ
น้ำมัน
อืม
เอาเอาแรกเอาเหล้าเอาน้อยนี่ล่ะปูปล่อย
อืม
เจ็ด
จับไปจับไปอืม
อืมลูกหลานจงตั้งใจ อธิษฐานจิตให้มันดีๆเด้อปู่ให้ลูกให้หลานมื้อนี้ให้ได้มีโชคมีลาภนำกันสู่คู่สู่คน
สาธุ
บ่มีเงินหลายดอก